OM Channel ค่ะ ดีเดย์แล้วนะคะ 14 มิถุนายนนี้ เปิดลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 3 ก็ขอให้ทุกท่านเตรียมตัวให้พร้อมกับการลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส 3 นะคะ ซึ่งจะครอบคลุมกลุ่มเป้าหมาย 31 ล้านคน เป็นการใช้จ่ายในลักษณะร่วมจ่าย โดยรัฐจะสนับสนุนให้ในอัตรา50%ของค่าใช้จ่าย หรือไม่เกิน 150 บาทต่อคนต่อวัน วงเงินรวม 3,000 บาท ตลอดโครงการ ซึ่งระยะเวลาในการใช้จ่ายก็ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม 2564 โดยในส่วนของวิธีรับสิทธิ์ลงทะเบียน ก็ออกมาชัดเจนแล้วนะคะ วิธีรับสิทธิ์ลงทะเบียนสำหรับผู้ที่รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส 1 และเฟส 2 ไปแล้วจำนวน 15 ล้านคน อันนี้ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่แล้ว เพียงแค่กดยืนยันรับสิทธิ์ในแอปพลิเคชันเป๋าตัง แต่สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งมาก่อน กระทรวงการคลังจะเปิดให้ลงทะเบียนเพิ่มเติมอีก 16 ล้านสิทธิ์ ในวันที่ 14 มิถุนายน 2564 เป็นต้นไป โดยให้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังหรือเว็บไซต์ www.konlakhrueng.com ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา และย้ำกันอีกครั้งนะคะว่ามาตรการเยียวยาและกระตุ้นเศรษฐกิจในครั้งนี้ สามารถเลือกรับสิทธิ์ได้เพียงมาตรการเดียว โดยคุณสมบัติผู้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส 3 ต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทยที่มีบัตรประจำตัวประชาชน อายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป และไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิ์โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และกรณีผู้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส 3 แล้ว หากต้องการจะเปลี่ยนไปรับสิทธิ์โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ ท่านก็จะต้องลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ยิ่งใช้ยิ่งได้ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังภายในวันที่ 28 มิถุนายน 2564 ซึ่งถือเป็นการสละสิทธิ์โครงการที่ได้รับสิทธิ์เดิมทันทีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับการเปิดลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 3 ที่มีความชัดเจนยิ่งขึ้นแล้วนะคะสำหรับว่าเฟส 1 เฟส 2 ต้องดำเนินการอย่างไร หรือการเปลี่ยนสิทธิ์อย่างไรนะคะ วันนี้ทางช่อง OM Channel ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจกับช่อง OM Channel เพื่อรับข้อมูลข่าวสารดีๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ